มาครับทุกคนวันนี้ก็เราอยู่ในเซิร์ฟ DiskoZ นะครับเมื่อกี้ผมแม่งไปอัดคลิปมาแม่งโคตรหัวร้อนไม่ใช่หัวร้อนเพราะอะไรนะแม่งผม ping อะไม่รู้ว่า ping เพราะอะไรนะครับทุกคนแต่ผมให้ดูให้ดูเลยว่าผมไม่ได้อ้างจริงเดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นกากแล้วมึงไม่มาปัดเปิดคลิปใหม่เปล่าดู ไอ้ที่ ping จัด ดูดิไม่มีคนยิงกูนะเนี่ย โอ้โหแม่งโคตร ping อะ ดูใหม่นะครับถ้าไม่เชื่อ <laughs> ไม่มีคนไม่มีคนตามตูดมาเลยนะดูดิ อ่ะครับเลือดลดเรื่อยๆเออไอ้โดน ไอ้ยังคน ping ping จัดแต่ขึ้นมันมันขึ้นไอเพจแดงสามร้อยแล้วมันก็ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเน็ตหรือเป็นเพราะตัวเกมผมไม่แน่ใจนะครับแต่คนอื่นไม่เป็นนั่นเนี่ยพวกไอ้จงไอ้จุ้ยมันไม่เป็นน่ะทุกคน เนี่ยไอ้จงไอ้จุ้ยก็ไม่เป็นนะครับผมว่าน่าจะเป็นเพราะผมมันน่าจะเป็นเพราะเน็ตอันสุดแสนกระจอกของผมแน่เลยก็โอเคเอาใหม่แล้วกันนะครับทุกคนแม่งกระจอกเกินเน็ต เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จะได้สนุกสนุกนะครับตอนนี้ก็เซตยังจะถึกอยู่นะเพราะว่าปืนมันเบานะครับทุกคนเดี๋ยวแอดมินปรับใหม่ก็ถือว่าเล่นได้นะผมว่ามันก็ถึกได้อะถ้าผมไม่ ping คือไม่ไม่ตายเอาจริงเลยถ้าไม่ ping ก็คือไม่ตายนะครับอยู่ดีเลือดลดปึ๊บตายเรียบร้อยครับยืนให้เขายิงฟรีเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะตายหรือเปล่านะครับโปรโมชั่นก็เดี๋ยวผมยังไม่เปิดแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นตามมาอยู่นะครับก็ใครตามมาได้เป็นโปรโมชั่นพันนะทุกคน ประมาณนี้ครับ เอ้าไม่ได้ใส่กระสุนก็ว่าทำไมปืนยิงไม่ออก อ่ะ อุ้ยชุดเดียวตายเลยเว้ยเฮียอย่างคมเอาตายหนึ่งเว้ย แม่งผมไม่ปิงแม่งเล่นโคตรมันนะผมบอกเลยถ้าผมไม่ปิงคือมันมากครับ แอดมินเนี่ยไหนวะเฮ้ยแอดมิน ไม่ตีมาเฮ้ยแอดมินเอามันไปแล้วมาซี อี โอมันอะ <coughs>
เฮ้ยกูไม่มีตี้ละไอ้เหี้ยตี้กูสลัดบ๊อบแล้ว
ตีกูมาตีกูมาตีกู
ตีมาตีตีมาตีใครก็ได้
ตีแอดมินดีกว่า มึงจะรับนินจาหรือมึงจะรับใคร แอดมินถ้ามึงเลือกข้างผิดมึงเท่ากับจบ อ่า เป็นไง ตาหนึ่งครับตาหนึ่ง โหเล่นมันนะโคตรมันนะผมบอกเลยนะ ตามตัวเดียวอะงานเนี้ย ไอ้พี่มันไม่ตาย เฮ้ยอ่ะเรียบร้อยผมแตก อ่ะหลุดเลยไอ้เหี้ยเน็ต เน็ตสวะจัดเลย <laughs> โอ้หมดคำจะพูดหมดคำจะพูดเรียบร้อยจอกูขาวเยี่ยมแอดมินเป็นไงโอ้โหคอมระดับตำนานครับเฮ้ยแต่ไม่ตายนะดีนะเนี่ย <laughs> ดีนะที่ไม่ตายเฮ้ยเซิร์ฟแอดมินปรับเซตใหม่แน่ผมว่าแอดมินน่าจะปรับปืนใหม่ครับเพราะว่าแอดมินบอกว่ามันปรับผิดนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคเอาใหม่แล้วกันนะครับอ่าตอนนี้ก็ลงไป safe zone แล้วกันตอนนี้น่าจะออกต้องออกไปอัพ patch ปะ ต้องออกไปอัพ patch ปะวะ เดี๋ยวนะขอถามแอดมินก่อนนะ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ แอดมินน่าจะปรับนะครับ ผมว่า น่าจะออกไปอัพว่ะทุกคน น่าจะนะผมว่าน่าจะแต่ไม่รู้ว่าต้องออกไปหรือเปล่า ออกอัพ patch ก่อนก็ได้ปรับให้แล้วโอเคจัดไปแอดมินก็นี่นะครับรหัสจะเอาก็เอาครับ <laughs> เอาไปอัพ patch ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ก็ถือว่าได้ได้เล่นได้เล่น ก็ใครมันจะไหวกับไอ้คนชื่อดินจาฮาโตรีวะดู warz ผมแล้วกันนะครับว่าเยอะขนาดไหน <laughs> อย่างเยอะ อันนี้คือลบไปแบบครึ่งหนึ่งแล้วนะลบไปได้หนึ่งแล้วอะ ลบไปได้หนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะยังเยอะอยู่อะตอนเนี้ย นี่ระบบอีกเฉยเลยแอดมินเอ้ย เข้าได้ปะเนี่ย ไปนั่งดูไอ้จุ้ยกัน
คอมนี่คอมเหนียวไหม
<laughs> ขอมึงเหนียวอ่ะ
สภาพ
อ่ามาแล้ว
สภาพคอสะอาด
ดูไอ้จุ้ยปุ๊บมาเลยวะเฮ้ย
<laughs> สภาพคอสะอาดที่ยังกล้าพูดนะ
เดี๋ยวมันจะไปเล่น safe zone ว่ะแล้วผมอยากเล่น safe zone พอดีเลยถ้า ping จะได้โดดเข้า safe แม่งเป็นแบบเป็นโรค ping นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรตัวเกมผมโหลดมาแล้วมัน มันมีอะไรผิดพลาดป่าวะผมว่าน่าจะเป็นเพราะเน็ต เน็ตก็ฝนไม่ได้ตรงไม่ได้ตกนะอากาศแจ่มใสร้อนยิบหายเลยผมว่าเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ย เนี่ยมาลุย ลุยครับลุยลุยครับลุยลุยครับลุยตีไปก่อนไอ้ตีตีตี ตีไปก่อน อ่าฮ่ามาลุยครับ
น้องน้องน้องชายน้องเลิฟ
ไม่ตีครับไม่ตีไอ้แก่
ฮะ น้ำหนักกูแรงเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนปรับใหม่ยิงมันปะมา เอาดี เงาปะล่ะ เงาปะล่ะน้องรักน้องเลิฟ
ไอ้นินจาอยู่ไหน
โอ้กูตายเลยไอ้เหี้ยปืนอัพใหม่อย่างโง่
มาดิ
เอาใหม่ละกัน <laughs> จัดใหม่ละกันจัดใหม่ละกันถือว่าเมื่อกี้ถือว่า warm มือให้มันถือว่า warm มือให้มันถือว่าเปิดประเดิมโอ้โห กำลังว่ากำลังจะบอกว่าเฮ้ยแอดมินมึงปรับได้ดีว่ะตอนนี้ผม ping เนี่ย เนี่ยดูจากฟังเสียงปืนไว้ฟังจากเสียงปืนก็รู้นะครับว่าตอนเนี้ย เสียง ping มาแล้ว เสียงปิงกันมาแล้วครับทุกคน ไอ้เหี้ยเฮ้ยตีผมเยอะแล้วไป เอาหน่อยเอาหน่อยตีเยอะเราห้าวไง ขอแค่อย่าปิงพอ ไม่อยากตายโง่ เก้าเก้าจะตายครับ ยิงกูฟรีเหรอฮะ อุ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยผมตายง่ายยังวะ ไอ้เหี้ย ผมไม่ตายอย่างง่ายอ่ะตอนเนี้ย มึงปรับเซตลงหรือมันปรับอะไรไม่ทำไมกูแตกง่ายยังวะ เฮ้ย ผมทำไมกากขึ้นคนเดียววะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับผมแอดมินมันปรับเซตลงหรือปรับปืนขึ้นวะ ทำไมผมแบบล่วงง่ายจัดแต่เมื่อกี้ยังไม่เห็นล่วงง่ายขนาดนี้เลยเฮ้ยยิงคนอื่นไม่ตาย ไอ้มึงปรับปืนหรือปรับเซตเนี่ย เฮ้ย ซี อี โอ มาแล้วมา ตีไปก่อนตีไปก่อน ยาวกว่าฮะ ตายขึ้นมาไป มันเยอะมันเยอะมันเยอะเอาหน่อย เฮ้ยโอ้โหปิงว่ะแม่งเอ้ยร้อนแล้วผมร้อนแล้ว เดี๋ยวมืดกูแตกอันนี้อ่ะ ผมปิงผมปิง โอ้ย ฮะ ว่าไงน้องชายว่าไงน้องชายโหยัดหัวไปไม่ตายวะเออสวยตายหนึ่งไว้ ไก่ยาวอีกเอาหมดแล้วนี่ว่ะ เก้าเก้ามานี่ดิไปแล้วเว้ยโดดแล้วเว้ย โอ้โหปีกแม่งเอ้ยหลอนว่ะ โอ้ผมตายแล้วบ้างเนี่ย ไม่รู้ปิงเพราะอะไรครับตายเพราะตายผมว่าเพราะปิงแน่เลย ให้อยู่ดีเลือดมันลดหวบแล้วก็ตายไปเลยผมว่า แล้วปิง เอฟ พี เอส มันไม่ไอ้ขึ้นมันไม่ขึ้นปิงนะ โอ้โหโอ้กูตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ยบอมยาไม่ติดครับหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ก็ยิงไม่โดนด้วยนะ เฮ้ยมึงถึกจังอะ ยิงผมชุดเดียวแต่ผมโดนยิงเป็นแบบ ตายแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวตายเลยนะ เอามาดิเฮ้ยเอามาดิเฮ้ยตัวละครมันเนี่ย กูจะตายเอาวะ โอ้โหช่วยกันยัดนะเนี่ยยังไม่ตายเลย ผมวิ่งเข้าไปผมมืดคิดสภาพ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผมวะเนี่ย
สวย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันใช่ปะวะไอ้มึงปรับอะไรเนี่ย แม่งหัวทุกเม็ดไม่ตายเว้ย ไอ้เหี้ยหัวทุกเม็ดก็ไม่ตาย สภาพ สภาพนินจามึงก็ไม่ไหวกับใครวะเนี่ยวันนี้ ว่า ใครวะ
สภาพไม่ต้อยเนาะ ไอ้เหี้ยเจ้ากระหนาวอยากโดนกระทืบใส่ที่ โอเคต้อยเพื่อนเล็บ
ผมไม่น่าออกไปอัพแพดเลยบ้างเนี่ยผมว่าเนี่ยไอ้เหี้ยยิงถึกตายจะตายตายยักจัดเลย ไอ้อีแล้วเมื่อกี้อ่ะตีไป ตีเยอะไปก่อนละกู โอ้กระตุก โอ้โหแป๊บเดียวมืด ผ่านมืดผ่านมืดอะ สวยเพื่อน เรียบร้อยเสียงค้างไปแล้ว โอ้โหเน็ต โอ้โหเน็ตกระจอกเกินมาไอ้เหี้ย ดูเน็ตผมดิ เน็ตผมมันไม่ดีว่ะไอ้เหี้ย เสียเปรียบจัดเลย เป็นเพราะเน็ตหรือเป็นเพราะอะไรวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยตายอย่างโง่เปลี่ยนเป้าเดี๋ยวเล่นเป้าแดงเนี่ยแนว MK รวมต้องเล่นเป้าแดง
เออจะเกือบตาย
ผิดปืนเอาปืนนี้มาโอ้โหตายอย่างโง่ผมตายโง่สิบรอบแล้วเนี่ยไอ้คิดเล่นยังไม่ได้เลยอ่ะ
มันก็ตายตามไอ้แก
อ่ะเล่นเป้าอันนี้ดีกว่า โอ้เลือดรถเป็นน้ำเลยว่ะแอดมินปรับเซตลงปะเนี่ย ผมออกไปอัพแพดคนเดียวปะเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยผมตายที่นี่อีกแล้ว ตายโง่จังวะผมอะ ดูดิปิงปิงขึ้นปิงลงปิงขึ้นปิงลงเลยนะไอ้เหี้ย ดีมาก เซิร์ฟ เซิร์ฟดีมากเลยเซิร์ฟไม่น่าจะเป็นเพราะเซิร์ฟมันน่าจะเป็นเพราะเน็ตอะ <laughs> โอ้ยมาโคจัดของแล้ววันเนี้ยจัดของรัวๆเลยว่ะ
เหี้ยคอแหบว่ะกูบอก
โอ้ดูดิดูดิสองปิงสองร้อยโอ้ โอ้ยหัวร้อนแล้วว่ะ
ป้าเป็นไรพี่ออก
โอ้ผมปิงว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย หัวร้อนว่ะ โอ้เรียบร้อยกูแตกแล้วมั้งเนี่ย เหี้ย
อุ้ยแม่งตัวแม่งยังถึกไอ้เหี้ย หาที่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  แล้วโพสต์เนี่ยเหี้ย
ดูดิดูดูดิดูดิโอ้กูยิงตายเฉยอ้าวปิงยังยิงคนตายเว้ยเอาเรื่องว่ะ <laughs> เอาเรื่องว่ะปิงยังยิงคนตายอะสภาพ โอ้ ตายแล้วมั้งกูอะ เอาเอาเข้าไป เอากูเข้าไปเอากูเข้าไป เอาเข้าไปเอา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 โอ้ตาย โอ้ อย่างนี้โอ้โหปิงสามร้อยครับตอนนี้ ปิงผมสามร้อยแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว โอ้กูปิงเย็ดโคกไอ้ เด็ดอย่างกากไอ้เหี้ย ไอ้คนที่เสียตามเด็ดไอ้เหี้ยที่จ่าเป็นเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยผมเล่นยากเลยอ่ะมันปิงอ่ะจริงเลยผมเล่นยากเลยครับ ตายชุดเดียวชุดเดียวอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตามขอร้องน้องชาย
ไอ้บุ๊กมันเป็นไอ้ ไอ้บุ๊กมันเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ ไอ้เหี้ยจุ้ยโดนเหี้ยจุ้ยฆ่าตายลากหัวตายเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าดูดิลากหัวผมจะแตกอ่ะ <laughs> วันนี้ก็มาขายขำแล้วกันครับปิงสามร้อยเลยไม่ได้หรอกดูดิ ขายขำเลยผมอ่ะ โอ้โห พระเจ้าปิงปิงครับโคตร สงสัยวันนี้เน็ตเป็นเน็ตอบตป่ะกูใช้เน็ตอบตป่ะเนี่ยวันนี้ ผมใช้เน็ตอบตป่ะวะวันเนี้ย
เพื่อนมันมันนัวจังวะ
เดี๋ยวมันก็โดดเข้ามาใหม่เดี๋ยวมันก็โดดเข้ามาใหม่รอเลยเฮ้ยไม่มาเว้ย เอาละจุ้ยโอ้โหหัวทุกเม็ดไอ้จุ้ยไม่ตายไอ้เขี้ยมันดีกูชุดเดียวตาย ใครเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ยนี่เน็ตวาร์ป เฮ้ยมันเอาชื่อไทยมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่เน็ตวาร์ป เน็ตแม่งตึงเหี้ยเน็ตแม่งตึงเอาดิ
ตายหาตายหาตายหงตายหาตายหง
นี่เด็กกากไอ้นี่เด็กกากระเบิดเกม
โอ้ ผมเหนื่อยเลยแม่งเป็นเด็ดกระจอกจัดเลยวันเนี้ยไม่ไหวเลยครับ ก็ขออภัยครับถ้าคลิปไม่สนุกวันนี้มันเล่นยากว่ะ
ไม่ได้
ใครเล่นไฟฉายวะ
เฮ้ยปิดห้องยิงแม่งเหี้ยไข่เหี้ยมึงอ่ะ
กว่าจะยิงคนอื่นได้เนี่ยมันยากเนาะ อย่างเหนื่อย กระจอก <laughs> ยิงได้เลยเดียว มันเสียเซิร์ฟมันมันแล้วว่าเสียอย่างเดียวคือผม ping ครับทุกคน มันมันเป็นข้อเสียตอนนี้เลย ตอนนี้คือคลิปมันจะไม่มันเพราะผม ping เว้ย ไอ้แค่บีมนี่เล่นไฟฉายเนี่ย โดนยิงหลังวะ ซีโอเพื่อการกุศลมานี่ ตาย ที่กูหิวของจัดอะที่ผมหิวของจัดอะ อุ้ยโคตรเยอะ โคตรเยอะ มาดิ พี่อย่างเหนื่อย
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวครับจะพังเลิกครับจะพัง
ไอ้เหี้ยเล่นไฟฉายมึงเกรียนจังวะสัตว์ โอ้โห
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยเล่นไฟฉายอย่างเกรียนเนี่ย
เพื่อน
แม่ง
เอ้ยชนชนให้เพื่อนไปชนให้เพื่อนไปชนให้เพื่อนไป
เดี๋ยวบีมเดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวกูเล่นมั่งไฟฉายอ่ะ
หลังมาหลังมาหลังมา
เวรจริงๆ
เวทกูเก็บก่อนดีกว่าวะเพื่อนกูขาดปืนอ่ะ
ขาดปืนเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้
ไฟฉายอย่างเกรียนครับทุกคน <laughs> ได้ดีได้ดีกดซื้อไฟฉายก่อนละกัน
มึงเอาชื่อไทยมาแต่ไหนวะจ้าดับไหม
ไม่ต้องต้องขอไอ้นี่
ชื่อไทยชื่อไทยชื่อไทยก็ต้องเติมสิครับรออะไร
ไปดิไปดิ เรื่องนี้มันชัดเข่า
อดีสัตว์วะ มึงชอบนักใช่ไหมไฟฉายอ่ะกูจัดให้
ใช้เหี้ยนี่ก่อนเลย
อุ้ย อุ้ย โอ้โหเฮียเกือบตาย
เขาเรียกเซอร์ไพรส์มาคอเตอร์
เฮ้ยข้าม ตอนตอนตอน ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนวะ ตามหมดเหรอ
เรียบร้อย มาดิไอสัตว์บีม ชอบเหรอไฟฉายอ่ะจัดให้เอากูค้างผมค้างว่ะโอ้เน็ต
ไป เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันใช้เน็ตเน็ตยี่ห้ออะไรนี่
<laughs>
โอ้
เฮ้ยเด็ดยี่ห้ออะไรแล้วไม่เสียงยิงคนตายด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมันใช้เน็ตเหี้ยอะไรเนี่ย มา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 
ไอ้เหี้ยด่าผมแล้วอ่ะ
มีแบ็คกูเก็บ เคเพื่อนไม่เป็นไร แต่กูเสียงเป้าก่อน
ไอ้เหี้ยยืนให้เขายิงตายก็โอ้ไม่ไหวว่ะทุกคนแล้วเล่น ผมค่อนข้างจะปิงนะครับผมพอแค่นี้ดีกว่าไม่ไหวเลยตามใครไม่ทันเลยนะครับช้าไปนะครับทุกคนโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมขอไปแก้เน็ตก่อนเดี๋ยวขอขอโทรไปถามเขาก่อนนะครับว่าเป็นอะไรไม่แน่ใจว่าต้องมาให้เขามาซ่อมหรือเปล่านะครับมาโอเคเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย